ขอบคุณค่ะทำกับข้าวนะคะอ๋อดารณีทำกับข้าวอยู่เหรอใช่ช่วงเวลานี้ 17 นาฬิกาดารณีเขาเปิดร้านขายส้มตำค่ะเพื่อนขาดเฉพาะลูกเรือ ป้านกถึงไหนแล้วคะป้านกแฟนเพจ ไปถึงเลยไหนแล้วเนาะได้ตั้งค่าเข้ามาในหน้าโปรไฟล์บ้านไร่เจนกมลนะน้องอ้อ อีสานพัดถิ่นอินดี้สไตล์สวัสดีรอบห้องค่ะทุกโท นั่งรถมาเมื่อเช้านี้แบบว่าโอ้ยสโลสเล สโลสเลตลอดทางเลยค่ะ ป้านกสวัสดีดารณีเด้อ อันนี้พี่เจนก็จะไลฟ์สดไม่นานหรอกไลฟ์แค่30 นาทีเพื่อหาชมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ แม่ขนมเข่งบอกว่าสวัสดีจ้ะน้องดารณี ยังไม่เห็นคอมเมนต์อีกเหรอคุณแม่ขนมเข่งนี่ก็เลย โอ้ยบ่ได้บุหรี่เด้อร้อนๆนึงก็สิบ่ว่าดอก <laughs> เบิ่นยัง ไม่สามารถเห็นคอมเมนต์ได้ เป็นเพราะระบบ AI รวนหรือยังไงไม่รู้เนาะคือนั่นแหละคือยังงงอยู่ ว่า เดี๋ยวจะพามาดูหมอลำ ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับใช่ไหมคะสวัสดีแม่เล็กเจ้า ทักทายกันเด้อเฝ้าทักทายเด้อลาดานนี้เดี๋ยวฉันสิลงไหลก่อนเด้ฟ้าเหลี่ยมกับจังหวัดดาลีแต่ฝนไม่ตกหนักนะฝนแค่ ไม่สามารถเห็นคอมเมนต์ได้ เป็นเพราะระบบ AI รวนหรือยังไงไม่รู้เนาะคือนั่นแหละคือยังงงอยู่ ว่าค่ะเพื่อนๆ ถึงที่หมายปลายทางแล้ว ต้นอะไรนะโกโก้นะที่นี่ ไม่เป็นไรเพราะเราไลฟ์สดไม่นานไลฟ์สดสัก30 นาทีเพราะให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าแลบฟ้าแลบฟ้าแลบ <laughs> ฝนตกคักเนาะพี่น้อง อันนี้เราก็มาทำธุระอยู่ที่ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณดวงตาทั้ง9 ล้านดวงตาด้วยนะคะไลฟ์สดวันนี้ อยู่ดีๆลองทำดูนะคะลองทำเหมือนที่พี่เจนบอกอ่ะ เดี๋ยวก็จะเห็นครั้งแรกทำไม่เห็นครั้งสองก็อาจจะเห็นหรือครั้งสามแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นกันกาดมามืดเลย อ้าวเฮียไม่ตกปลาเหรอ สวัสดีน้องดารณีนะคะ ดารณีทำไมของดารณียังไม่เห็นคอมเมนต์น่ะทำที่บอกอ่ะแล้วใช่ไหม กาดมามืดเลย อ้าวเฮียไม่ตกปลาเหรอ ฝนตกหนักมาก เมื่อวานนี้นครปฐมก็ฝนตกอย่างหนักเลย พี่น้องอยู่ทางไหนเนาะสวัสดีน้องดารณีนะคะ ดารณีทำไมของดารณียังไม่เห็นคอมเมนต์น่ะทำที่บอกอ่ะแล้วใช่ไหม20 คลิป ส่งมามิเจน10 คลิป ส่ง บ้านไร่เจนกมล10 คลิปส่งคลิปสั้นส่งคลิปยาว คนพักเยอะนะ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำทั่วไทยตกมาเหอะแต่อย่าไปตกทางภาคอีสานเลยภาคอีสานกำลังเก็บเกี่ยวข้าวฤดูเก็บเกี่ยวไข่ แกเอาขากล้องลงให้หน่อยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าแลบฟ้าแลบฟ้าแลบ <laughs> ฝนตกคักเนาะพี่น้อง อันนี้เราก็มาทำธุระอยู่ที่ ไม่เห็นแชทใครเลยเด้อ เอาคุณ น้องอ้อก็ไม่เห็นคอมเมนต์เหรอ มองเห็นหน้าอยู่เนาะ วันไหนเพิ่งมาถึงยังไม่ทำอะไรยังไม่ได้จัดของอะไรเลยก็เลยมาตั้งกล้องไลฟ์สดกรุงเทพวันนี้ไม่ตกค่ะวันนี้กรุงเทพไม่ตกใช่ไหมคะ เพราะว่ามาถึงก็แบบถึง5 โมงพอดีเราก็ต้องแบบรีบตั้งกล้องไลฟ์สดไงก็เลยไม่ได้ตั้งแบบสถานที่
หลอดนี้ก็ไม่ติดนี่นะ
ไลฟ์สดนอกสถานที่ก็มาต่างจังหวัดด้วยมันแบบมันอาจจะไม่อำนวยความสะดวกหลายๆอย่างขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆขอให้เฮงปังๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ข่อยก็งมซ้าวไปเนาะแต่ตอนนี้ข่อยรู้จุดเราข่อยบูไปอย่างเดียวเลยพี่น้องบูลุลุลุไปเลย อะไรที่มันไปถึงเส้นชัยอะไรที่มันไปถึงจุดหมายเร็วๆนั่นแหละพี่เจนจะทำอย่างนั้นยุนี่ล่อๆกับสิบ่บาจักหน่อย นั่นแหละค่ะบางทีแบบว่า AI อ่ะเขาให้เราไปตอบคอมเมนต์พอเราไปทำโดนอยู่ดีเพื่อนๆแล้วก็เหมือนกับนี้ในเมื่อวานนี้ก็เป็นกันเยอะอย่างแม่เล็กอ่ะแม่เล็กตอนที่ไลฟ์สดกกสะแบงแม่เล็กก็ไม่เห็น แม่ขนมเข่งก็ไม่เห็นพอมาเมื่อวานอ่ะเจนบอกให้แม่ขนมเข่งทำแบบเชียงดาวอ่ะ หมดอายุเราก็ออกไปค่ะออกมาแล้วก็เข้าใหม่ค่ะเข้าใหม่แล้วเราก็ไปเพิ่มใหม่ค่ะ วันนี้ไป5 รอบจะคุณจะ5 รอบ10 รอบฉันก็จะเพิ่มเพื่อนเข้าใหม่ค่ะ เพจขอบคุณมากค่ะ เพิ่งจะตกนี่แหละดารณีเพิ่งจะตกแต่ว่าช่วงสุพรรณน่ะตกอยู่ใส่นี่พี่เจนอยู่ชัยนาทค่ะอยู่ชัยนาทบรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เห็นภูเขาไหมคะเพื่อนๆมีภูเขาด้วยนะคะ เห็นภูเขาป่ะจ้าพี่น้อง
หลอดนี้ก็ไม่ติดนี่นะ
โอเคได้อยู่ดูโทรศัพท์ก่อนกลัวย้อนแสงไง โอเค ขอโทรศัพท์ดูไอ้นี่หน่อยขอโทรศัพท์ดูไลฟ์สดหน่อยไม่แน่ใจว่ามันชัดหรือเปล่า ดูก่อน <coughs> พรุ่งนี้ช่วงสายๆเข้าที่ทำไร่ก่อน ฝนกำลังตก ฝนกำลังตกเพื่อนๆฝนตกไหมคะ มืดบ่จ้ะพี่น้อง มืดบ่พี่น้อง โอเคโอ้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า สถานที่ไม่อำนวยเหลือเกิน โอ้เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง มืดไหม สวัสดีค่ะพี่เจนคนสวยมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะน้องวันคุณอีสานพัฒ ถึงที่พักแล้วค่ะคืนนี้เราจะพักที่นี่กันนะคะ วันนี้ในเมื่อวานนี้ก็เป็นกันเยอะอย่างแม่เล็กอะแม่เล็กตอนที่ไลฟ์สดกกสะแบงแม่เล็กก็ไม่เห็น แม่ขนมเข่งก็ไม่เห็นพอมาเมื่อวานอะเจนบอกให้แม่ขนมเข่งทำแบบ ขอบคุณค่ะทำกับข้าวนะคะอ๋อดารณีทำกับข้าวอยู่เหรอใช่ช่วงเวลานี้ 17 นาฬิกาดารณีเขาเปิดร้านขายส้มตำค่ะเจนมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะแม่ขนมเข่งเจนเพิ่งจะมาถึง ไปตลาดมากันด้วยค่ะ เพิ่งจะมาถึง มันแบบว่า มันเป็นมืดๆอะเนาะน่าจะปลูกต้นโกโก้เพื่อนๆ
สวนโกโก้
โกโก้ ป้านกแฟนเพจบอกสวัสดีพี่สมบัติวงศรีดานะคะป้านกสวัสดีค่ะพี่สมบัตินี่ก็ผ่านโฆษณา stream แล้วนะคะปฏิสัมพันธ์อุ้ยทำไมคนนี้เขามาดูไลฟ์สดเราทุกวันเลยอ่ะเรายังไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเขาเลยอุ้ยดูดิเขามาคอมเมนต์ในคลิปเราอ่ะบ่อยมากเลยเรายังไม่ไปมันเลย แม่เล็กเพิ่งกลับจากธุระจ้าแม่เล็ก เจอคนดีๆแบบนี้จริงๆสวัสดีมามีเจนสวัสดีค่ะพี่ลำดวนพี่ลำดวนบอกว่าสวัสดีแม่สมบัติค่ะทักทายกันเด้อ แห้งๆอยู่นี่พ่อใหญ่ <laughs> สวัสดีแม่ขนมเข่งเจ้าน้องดารณีบอกว่าสวัสดีแม่ขนมเข่งเจ้าดารณีบอกว่าอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยไม่เห็นเลยน้องอ้อทำอย่างนี้สิทำเหมือนพี่เจนอะน้องอ้อทำนะเดี๋ยวพี่เจนจะลงไลฟ์แล้วพี่เจนจะบอก อ่ะ มันย้อนแสงอะ ฝนตกใช่ไหมดารณี ป้านกสวัสดีดารณีเด้อ อันนี้พี่เจนก็จะไลฟ์สดไม่นานหรอกไลฟ์แค่30 นาทีเพื่อแบบเพื่อหาที่ค่ะมามิเจนสวัสดีค่ะพี่สมบัติพี่สมบัติบอกว่าสวัสดีดารณีจ้าดารณียังไม่เห็นอะไรเลย ดารณี ป้านกแฟนเพจบอกว่าไปเที่ยวไหนไหนคะมาธุระค่ะมาธุระที่ชัยนาทค่ะ ก็เลยมานอนทับป้านก เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละค่ะพี่สมบัติพรุ่งนี้เจนก็จะไปเข้าสวนก่อนไปทำสวน ทำไร่ก่อนค่ะพรุ่งนี้ ป้านกสวัสดีดารณีเด้อ อันนี้พี่เจนก็จะไลฟ์สดไม่นานหรอกไลฟ์แค่30 นาทีเพื่อแบบเพื่อหา อยู่ชัยนาทเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายๆก็จะเข้าไปที่ ไปดูที่ไปดูต้นไม้ไปดูไร่ดูอะไรไปทำไร่ก่อน